คำที่เปลี่ยนชีวิตเราก็คือพ่อแม่ครับว่าพ่อแม่เขาให้ปลูกฝังให้เรา ทำมาหากินโอ้ตอนเด็กครับเห็นพ่อแม่ก็คือทำนานเมื่อก่อนยังไม่มีรถยนต์นะพี่ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างบ้างแล้วก็รถเข็นต่อท้ายบ้างลากไปขึ้นรถไฟตามรถไฟแล้วเราไม่มีรถยนต์เนี่ยเข้ามาทำมาหากินในเมืองกรุงมันก็ลำบากทำงานสองคนตายายเราก็เรียนหนังสือนะพี่เนาะไม่มีเวลาได้มาช่วยเขา เต็มที่อย่างเงี้ยพี่ก็ว่าเราโตมาเราจะตอบแทนท่านว่าจะเลี้ยงดูท่านก็คือให้แกหยุดขายของแล้วให้แกอยู่บ้านแล้วก็มาทำแทนผมก็มาทำกับแฟน ทำแทนไว้แกว่าอะไรไงก็คือให้แกแก่แล้วทำงานมานานแล้วพี่ให้แกสมควรที่จะพักผ่อนอยู่บ้านแล้วพ่อแม่เราก็บอกไว้อย่างนี้ครับพี่ แล้วก็ต้องขยันกว่าคนอื่นอยากมีก็ต้องขยันปัญหาเรื่องแบบการทำมาหากินก็คือโควิดเนี่ยแหละครับพี่มันทำมาหากินฝืดเคืองมันทำให้สะดุดการทำมาหากินก็ไม่คล่องเงินทองก็หาลำบากขึ้นแล้วก็มองหน้าพ่อแม่พ่อแม่บอกเราก็สู้ต้องทนลูกทำมาหากินเราก็ต้องทนคนอื่นที่เราก็แย่กว่าเรามันก็มีเยอะ ครับเราก็ต้องสู้พ่อแม่ก็คอยบอกคอยสอนเราก็เป็นกำลังใจให้เราว่าไงให้เราสู้กับไปพี่ไม่ว่าจะดีหรือจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องดูแลท่านอย่างเงี้ยไปตลอดนะครับพี่มีเงินมีทองแกสุขสบายยามเฒ่ายามแก่ครับอย่างเงี้ย
เพราะคำบางคำจุดพลังให้กับชีวิตได้ ร่วมค้นหา1คำเปลี่ยนชีวิตที่ www.vipa.me.